สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบบ่ายโมงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านบุโฮม ตำบลบุโฮมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปที่ยาวสักนิดหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับ ได้มีโอกาส เดินล่วงหน้า ขับรถล่วงหน้ามาก่อนหลวงตานะครับ จะให้ดูนิดหนึ่งว่าบรรยากาศที่หมู่บ้านนี้เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้คือท่านรอนานแล้วนะครับ ก็ประชาชนก็จะรอที่โน่นอยู่นะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้เตรียมตัวรอตั้งแต่เช้า และเผอิญว่าหลวงตาติดเที่ยงด้วย <laughs> ให้ผู้ติดตามได้ทานข้าวเที่ยงกัน มีข้าวของเตรียมไว้มากมายนะครับ ที่นี่ขึ้นชื่อว่ามะขามหวานหวานมากนะฮะหวานมากตอนนี้ก็ได้ชิมแล้วนะครับ ก็เป็นบุญที่ได้มีโอกาสมา หน้ากับหลวงตานะครับ อ่าอันนี้คุณยายคุณยายหวัดดีหวัดดีครับคุณยายหวัดดีครับ มารอหลวงตาตั้งแต่กี่โมงครับ
โอ้ยมาแต่เช้าแต่สองโมงกว่าพุ่นละ
โอ้บาดได้เช้าแต่สองโมงกว่าพุ่นนะแล้วได้กินข้าวเที่ยงบ่นะ
แล้วคืนไปกินข้าวแล้วมาใหม่
กลับขึ้นไปแล้วกินข้าวแล้ว
โอ้คืนไปกินข้าวเที่ยงมาหมาไหมเนาะโอ้ยเนาะ
จ้ะ
อยากเห็นเพิ่นหลาย
รู้จักว่าหลวงตามานี่ก็เป็นมองไหนเนี่ยผู้ใดบอกว่าหลวงตามาเนี่ย
ก็มาตักบาตรอันพระอยู่วัดถึงครูนี่แล้วแล้วเขาเจ้าเว้าให้ฟังนะว่าที่มา
โอ้
พวกผู้ใหญ่พวกนั้นโฆษณาบอก
เลอ เลอ แล้วหลวงตาเพิ่นเป็นไผคือจักมารอกราบเพิ่นท่านเนี่ย
แล้วเราบ่ฮู้นั่นแหละจังว่าเห็นหน้าเพิ่นนะ
จักไม่เห็นหน้าเพิ่นบ่ได้เห็นหัวเพิ่นอยู่บ่
บ่ ฮะบ่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ได้ บ่เคยเห็นอย่างเทื่อมีแต่ลูกหลานเว้าให้ฟังเนี่ย
จ้ะจ้ะ
โอ้เลยสถาเพิ่นบ่
เออ
เออสาธุน้ำสาธุน้ำครับสาธุยายอายุเท่าไหร่แล้วปีเนี้ย
เจ็ดสิบห้าจ้ะ
เจ็ดสิบห้าโอ้หลวงตาอายุเจ็ดสิบสามเนอะ
เออ
เออหลวงตาเจ็ดสิบสามใกล้กันเนาะ <laughs> อ่าอันนี้พี่น้องบ้านหมู่โฮมนะครับเด้อสาธุ หลวงตามาก็เอานี้ซ้อนกันนะยายเด้อซ้อนกันอันนี้ยายถวายคนเดียวบ่
อ๋อของหลานไผ่อันนี้
เนาะของหลานไผ่เนาะจับคนละอันคนละอันซะเนาะ
ของยายอันนี้
จ้าสาธุสาธุ อันนี้วัดบรรพตคีรีนะครับบรรพตคีรีมาดูอีกรอบหนึ่งแล้วนะผมเห็นว่าขึ้นเขาถ้าเป็นที่พักคงไม่เหมาะเดี๋ยวเหนื่อยเปล่าๆนะครับก็เลยให้หลวงตาพักที่โน่นก่อน สวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะครับอย่าลืมดูช่อง YouTube ก้องสุริยา ชาแนล นะครับเดี๋ยวจะติดตามหลวงตาไปเป็นระยะระยะนะครับตลอดนะครับ
ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับหมู่บ้านหมู่หมู่ที่หนึ่งที่เจ็ดที่เก้านะครับ
ขอบคุณครับ อันนี้บ้านบูโฮม
สามหมู่ ครับผมผู้ช่วย
ตำบลอะไรครับตำบล
ตำบลบุโฮมครับ
ตำบลบูโฮมเนาะ
ครับ
อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับจากนี้ไปเชียงคานกี่กิโลครับ
สิบสามกิโลครับ
สิบสามกิโล
ครับ
อ๋อตอนนี้กี่โมงแล้วบ่ายโมงสิบสามกิโลสามสี่สิบสองอีกสองชั่วโมง
เที่ยงครึ่ง ครับ
โอเควันนี้หลวงตาจะถึงเชียงคานนะครับ อ่าถ้าสิบสามกิโลท่านอาจจะถึง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมก็เป็นบุญของพวกเราทุกคนนะ
ครับ
อ่า อุ้ยมะม่วงใหญ่
จ้า
มะม่วงพันธุ์อะไรครับพี่
เขียวใหญ่ค่ะกิมหง
กิมหงเหรอเพิ่งได้ยินนะครับ
เชียงคานนั่นแหละ
อันนี้มีเลขอะไรอ่ะ
เยอะค่ะบ้านหงเยอะ เลขสี่มั้ง
เลขสี่อ่ะอืมผมเห็นเลขผมก็ก็
เลข
เออเป็นเลขสี่ก็เลขมงคลเป็นเลขคู่นะครับอย่าคิดมากนะครับเลขคู่สาธุครับหลวงตามาก็จะลืมจับถวายนะจับยกขึ้นนะครับอะไรที่ ยกไม่ได้ก็มือจับข้างหนึ่งอะไรมือข้างหนึ่งก็พนมมือไว้เหมือนเรากรวดน้ำเนาะแบบนั้นละครับง่ายๆกระเป๋าสตางค์นะครับท่านไม่เคาะไม่เหยียบนะปัจจัยไม่รับเด้อ ปัจจัยไม่รับโฉนดที่ดินหรือว่าอะไรต่างๆนี่ท่านจะไม่เหยียบเด้อครับเอาออกไว้นะครับ น้ำที่หลวงตาเคาะแล้วนะครับหลวงตาเคาะแล้วเด้อให้ถอดเป็นน้ำมงคลได้ขวดสองขวดได้นะ คนละขวดสองขวดได้ครับ
ก็เอาเริ่มบริจาค
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะบอกอีกทีหนึ่งเด้อ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะที่แนะน
ครับ
ช่วยได้ครับ ช่วย
โอ้ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับมามาดูแลลูกบ้านสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เห็นไหมครับน่ารักมากชุมชนนี้น่ารักทุกคน
รักทุกคนเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับถ้ากินยังไงข้าวโพดนะใส่น้ำใส่แมสอยู่อ่ะ
เออ
ฮะ
เสียงมาแล้วจ้าเสียง
<laughs> โอ้เสียงมาแล้วเนาะ
เสี่ยงไว้แล้วเขาเสี่ยงไว้แล้ว
โอ้ยมา มามามาข้าวโพดหวานนะโยนเมืองเลยเนาะ
ครับ ครับผม
แมนบอ
เขาเสี่ยงไว้แล้วครับ
เออเสียงแล้วโรงพยาบาลศูนย์ส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบูโฮมนะครับตำบลบูโฮมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
อันนี้ เจ้าหน้าที่รพสตครับ
โอ้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มากราบหลวงตาใช่ไหมครับเอาอะไรมาถวายท่านบ้างวันนี้
เชิญ เชิญครับผอ.ครับ
มีน้ำดื่มค่ะมี
มีน้ำดื่มมีมะขาม
มีมะขาม
มะขามหวานนี่อร่อยมากนะมะขามที่นี่เนาะอร่อยมากชิมแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้หลวงตาพักที่ไหนคะ
วันนี้น่าจะอีกประมาณสักสามโมงกว่าๆจะได้บอกได้นะครับเพราะว่าปกติหลวงตาจะ เวลานี้คือเวลาสามโมงอ่ะแต่ท่านจะวัดไหนที่ใกล้ที่สุดก็พักที่นั่น ประมาณนี้
นั่นนะครับ
อาจจะถึงเชียงคาน อาจจะนะแล้วแต่ ญาติโยมที่รอท่านนะครับ
นิมนต์ขึ้นวัดหลวงพ่อเทียนนี่เลยค่ะ
ฮะ
<laughs>
<laughs> ท่านคงอาจจะไม่สะดวกขึ้น ท่านคงไม่สะดวกขึ้นเพราะว่ายังมีเป้าหมายที่ยาวไกลอยู่นะครับแต่ยังบอกไม่ได้ว่าขนาดไหน
จะเดินบ่ายสาม
ครับ
จะเดินไป
ก็บอกไม่ได้เนอะแล้วแต่ท่านเนาะ
จ้าใช่ใช่ใช่
น้ำน้ำก็ถวายเสร็จแล้วเราก็เอาเอาขวดหนึ่งไว้เป็นมงคลเหรอครับ
สาธุครับสาธุ ครับหลวงตาข้อแล้วให้ถ้าอยากจะเก็บเป็นไว้เป็นน้ำมงคลเนาะถอดไว้ขวดสองขวดได้นะครับ ครับ
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศต่อไปนะครับพี่น้องชาวบุฮมยังเยอะเยอะมากเลยครับเยอะ
โอ้เยอะมากทราบข่าวพวกพวกผมผู้นำก็ประชาสัมพันธ์
อ๋อครับครับ
ช่วงเช้าด้วยนะครับ
อ๋อประกาศไอเสียงตามสายเนาะ
ผม
อันนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับก็มาดูแล
แม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่หมู่เก้า ผมผู้ช่วยครับ
อืม
อ่านี่ก็ทีมอสม
นี่ไง นี่ทีมอสม
นี่ทีมอสม
สวัสดีครับผมไปเจอผมไปเจออสมที่ไหนเขาก็จะสนุกสนานที่นั่นนะครับเอ่อเนี่ยเป็นเป็นสังคมที่น่ารักมากเป็นกลุ่มที่น่ารักมากเอ่อเสียสละดูแลนะครับอ่าอันนี้ช่อง
เยี่ยมชม ช่อง YouTube ช่อง YouTube
YouTube ก้องสุริยาชาแนลด้วยครับเด้อติดตามการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นครับ อนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวหลวงตาก็มาแล้ว ครับ เอ่อข้างๆนี่มีสวนมะม่วงสวนมะม่วง กำลังออกดอกออกผลทีเดียวเลย ลูกใหญ่เมื่อกี้เราเห็นแล้วมะม่วงนะครับพันลูกใหญ่มาก เอ่อน่าจะใกล้มาถึงแล้วมั้งครับเห็นรถเจ้าหน้าที่มาแล้ว เดี๋ยวถ้าผมล่วงหน้าหลวงตามาประมาณสักสามกิโลได้นะครับเดี๋ยวก็คงจะคลิปนี้อาจจะสั้นๆแค่นี้ก่อนอ่าเดี๋ยวค่อยดูอีกทีเดี๋ยวจะคุยกับคุณป้าที่นี่สักนิดนึง รอ จะรอดูว่า เป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ารอหลวงตาตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่เช้า
เอาตั้งแต่เช้าเลยเหรอเหรอแล้วรู้ข่าวหลวงตามาทางนี้ได้ยังไงครับ
เป็นมาค่ะ
ฮะ
ก็รู้
รู้รู้ลูกหลานบอกบ่
จ้า
เหรอ ได้เคยเคยเห็นรูปท่านหรือยัง
ยังไม่เคย
บ่เคยเหรอถ้าผู้ใดเคย แล้วยายบ่เคยแล้วคือมาหามากราบเพิ่นน่ะนะ
เอาบ่บ่โมมากับพระนโมบ่ฮู้จักเด้
โอ้บ่รู้จักเลยเนาะอยากรู้จักเนาะอยากรู้จักอยากเห็นหน้าเนาะ
อยากเห็นหน้าเพิ่น
อ๋อครับครับอ้าวใกล้จะมาแล้วยังไม่มาไอ้ตัวเล็กก็มาด้วยเห็นไหม
เพิ่นเพิ่นอยู่บ้านใด
หลวงตาอยู่บ้านสะเล้าใหญ่ตำบลพลสวรรค์อำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนม
โอ
เดินธุดง้ค์จากนครพนมมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามกราคมครับวันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดเนาะ
ค่ะ
อ๋อที่สิบเจ็ดแล้ว ก็จะไปเรื่อยๆตามเส้นยุทธศาสตร์นี่แหละ แต่เส้นทางนี้หลวงตาบอกว่าเคยมาเมื่อปีล่าสุดเนี่ยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าท่านเคยมาประมาณสามหรือสี่ครั้งไม่แน่ใจครั้งหลังสุดปีห้าเก้าเส้นนี้นะครับเคยผ่านบ้านเราเส้นนี้แต่ตอนนั้นท่านเดินองค์เดียวไม่มีใครออกสื่อท่านก็เลยตาม ตามธรรมชาติของท่าน นั่นนั่น มีมีมีสายรายงาน ซี ไอ เอ มาบอกว่าถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ อ่าสายรายงาน ซี ไอ เอ มารายงานแล้วครับตอนนี้รถหลวงตาถึงไหนแล้ว
มีสายรายงานตลอดครับ
<laughs> ครับ สายรายงานมาแล้ว โอเควันนี้ก็คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวหลวงตามาแล้วค่อยอ่าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
ศาสตร์นะครับ